ลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์ครับ อยู่ที่สวนอีกแล้วครับ วันนี้ก็ปรับปรุงสวน กันต่อ สอนลูกน้องให้ทำ ที่ปลูก ผัก โดยใช้กระเบื้องเก่าที่เรามีอยู่เนี่ย ทำเป็น เป็นค้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ปลูกรอบที่แล้วก็ทำไปแล้วเพราะว่า สัปดาห์ก่อนเนี่ยสั่งเขาแล้วเขาก็ไว ผิดวิธีการ ผิดวิธีการที่ก็ทำแบบนี้ จริงๆแล้วทำแบบนี้ไม่ได้ ก็ได้นั่นแหละแต่มันยังไม่เหมาะสมนะครับจะเห็นว่ากระเบื้องมันวางขวางด้านนี้จริงๆกระเบื้องเราต้องวางด้านนี้ นะครับทำสูงด้านหนึ่งและต่ำอีกด้านหนึ่ง เพื่อเวลา เราให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ ส่วนที่เหลือมันจะได้ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วก็ลองเอาน้ำปุ๋ยเนี่ยเอาไว้ใช้งานอย่างอื่นได้ไม่ใช่ว่าให้ปล่อยทิ้งไป ก็เลยสั่งว่าเอาใหม่แล้วกัน ให้ทำใหม่ เขาก็ทำ แบบที่เขาเข้าใจนะฮะเข้าใจก็เดี๋ยวตรงนี้ก็ถามว่าปลูกได้ไหมก็ได้นะครับได้ก็ถือว่า ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไร ไหนๆก็ให้ทำแล้วก็รอบนี้บอกว่า อ่ะเตรียมของมาจะสอนให้ทำ พื้นที่ว่างมันมีอยู่ตรงนี้ก็ปลูกผักไป นะอีกแถวหนึ่งตรงแถวนี้ผักก็ จากคลิปที่แล้วที่ลุงตุ้มถ่ายให้ดูนะครับเริ่มโตละ เริ่มโตหมดละ ปลูกไม่ให้เหลือที่ว่างนะครับ เดี๋ยวฟากนี้ต่อไป ลุงตุ้มคุยกับพนักงานไปแล้วบนเนี้ยเดี๋ยวจะเพาะเห็ดฟาง จะทับเพาะเห็ดฟางก็คือเป็นเห็ดฟางที่ เพาะใน ในขอบบ่อ จะเอาขอบหนึ่งเมตรเนี่ย โดยเพาะเห็ดฟางจะทำให้หมดเลยเพราะว่าผลประโยชน์จากเห็ดฟางเนี่ย สิ่งที่เหลือแล้วอ่ะไม่ได้ใช้งานแล้วไอ้ตรงนั้นคือดินปุ๋ยอย่างดีเลยที่ที่ที่ ที่อยู่ในขอบเห็ดฟางเดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆครับลุงตุ้มก็มีอะไรที่จะให้ดูกันไปเรื่อยๆลุงตุ้มทำสวนเนี่ยไม่ใช่ว่า ทำไม่เป็นเลยทำเป็นนะครับทำเป็นแล้วก็ พอ มีวิชาที่จะ ทำให้เกิดประโยชน์ได้ แต่ลุงตุ้มก็สอนลูกน้องให้ลูกน้องทำก็ทำเกษตรแบบมือไม่เปื้อนแต่จริงๆอะเบื้องหลังมันก็เปื้อนอยู่ แล้วก็ใช้หลักการในการทำสอนลูกน้องไปอยากจะให้ลูกน้องแบบ คุณเอาไปประกอบอาชีพได้ นะฮะ ต้นไม้ที่เยอะๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำอะไรไม่ได้ทำอะไรได้เยอะแยะปลูกผักที่มันไม่ต้องการแสงแดดเนี่ยก็ได้นะครับไอ้สิ่งที่ต้องการแสงแดดเราก็บริหารจัดการพื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ลุงตุ้มทำสวนเกษตรอินทรีย์เนี่ยทำเพื่อขายนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่นักลงทุนนักพัฒนาที่ดินที่ ทำแล้วจะเอากำไรอย่างเดียวแล้วก็กลับบ้านไม่ใช่ลุงตุ้มก็ดูแลต่อนะเพราะผลประโยชน์ที่อยู่ในสวนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกล้าพันธุ์ทั้งหมดอ่ะ ลูกบ้านลุงตุ้ม มาใช้ได้มาเอาไปปลูกได้หรือว่าบางอย่างที่ปลูกไว้แล้วเนี่ย มาเก็บไปกินได้ลุงตุ้มดูแลลูกบ้านแบบนี้เหมือนคนในครอบครัวไม่ใช่ว่า เฮ้ยขายแล้วทิ้งเลย แล้วเป็นคนกะโหลกกะลาแบบไม่มีความรู้มาจัดสรรพัฒนาที่ดินเพื่อขาย ไม่ใช่นะครับลุงตุ้มทำธุรกิจ ที่กรุงเทพ ทำมาจน สี่สิบ ปี แล้วก็ในระดับหนึ่งก็พอมีเงินเหลือแล้วก็เกษียณตัวเองมาจัดสรรสวนเกษตรอินทรีย์เพื่อขาย นะครับก่อนที่เราจะทำขายเราก็ต้องมีสวนของเราเอง ก็คือเราก็มีส่วนที่เนี่ยบ้านเนี่ย ลุงตุ้มพักผ่อนอยู่ตรงนี้แล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลามีทุกอย่างไว้ support ลูกบ้าน ไม่ใช่ว่าเฮ้ยตัวตนไม่รู้อยู่ไหน ลุงตุ้มมีตัวตนนะมีแหล่งที่อยู่แบบชัดเจน แล้วก็ มีความรู้ที่จะนำมา พัฒนาเพื่อให้ลูกบ้านสบายใจซื้อที่ลุงตุ้มไปลุงตุ้มไม่ได้ทิ้ง อย่าว่าแต่ลูกบ้านเลยลูกน้องลุงตุ้มก็ไม่ทิ้ง ลูกน้องพนักงานเนี่ยลุงตุ้มก็ดูแลเหมือนคนในครอบครัวครับมีอยู่มีกินก็นั่นกันไปดูแลกันไป แล้วก็ให้รายได้พอสมควรแล้วก็รายได้พิเศษจากการปลูกต้นไม้เนี่ยปลูกผักอะไรพวกนี้ นะกินก่อนเหลือก็เอาไปขายนะขายลุงตุ้มลงทุนให้ทั้งหมดแล้วก็ ไม่ต้องเอามาแบ่งนะครับเอาไปแบ่งกันเองไปดูแลกันเอง ในสวนนี่ก็เผาถ่าน เพื่อเป็นรายได้พิเศษของพนักงาน บางทีช่วงที่ว่างจากการทำสวนการดูแลสวนของลูกบ้านแล้วเนี่ย ก็ให้เขา เป็นพิเศษของเขาไป โดยลงทุนให้เขาหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทุกอย่างลงทุนให้หมดแล้วก็ไปดูแลกันเอง พนักงานสองคน ผู้ชายนะคนหนึ่งคนลาวอีกคนหนึ่งคนพม่า ก็ใช้งานกันได้นะ คนนี้ แข็งแรงครับก็ ภาษาใบ้ชี้มือชี้ไม้เขาก็รู้ว่าว่าจะต้องทำอะไรนะฮะ บอกหลักการเขาไปแล้วบอกหลักการจะชุมไปแล้วว่า ต้องทำยังไง คือมันเป็นการพิสูจน์ด้วย ว่าสิ่งที่เราบอกไปเขาเข้าใจไหม เข้าใจมันก็ทำถูกต้องตามวิธีการของเราที่เราบอกเขา นะเมื่อก่อนนี้เกิดความแบบ ไม่มั่นใจในตัวเองลุงตุ้มเคยแบบเฟลเหมือนกันนะว่า เฮ้ยทำไมกูพูดแล้วคนไม่เข้าใจวะ ลูกน้องทำไมไม่เข้าใจวะ เราพูดไม่ ไม่เคลียร์หรือว่าเขาเข้าใจยาก ก็เถียงกับตัวเองอยู่ตลอดนะเฮ้ยเราก็อุตส่าห์ ทำทุกวิถีทางเขียน แบบให้แล้วให้ทำตรงนี้เข้าใจแล้วเสร็จไปทำทำผิดบอกเฮ้ย ไม่ใช่ตัวเราแล้วว่ะ คือบางคนเขาเขามาทำงานแบบ ทำงานแลกเงินอย่างเดียว ไม่ได้เอาใจใส่คือทำตามคำสั่ง ผิดหมดนะลุงตุ้มเคยขุดคลองไส้ไก่ก็จะเห็นคลิปเก่าๆว่าเฮ้ยทำไมมันผิดอ่ะขนาดเราบางทีเรา เราคุมงานอยู่อย่างนี้ เราเผลอไปทำธุระแป๊บเดียวกลับมาผิดแล้ว สรุปแล้วเขาไม่ได้ เอาใจมาทำนะครับทำด้วยตามคำสั่งแล้วไม่ได้ทำความเข้าใจกับมันมันก็เลยผิด ในสวนก็ ตรงหน้านู้น นะก็เป็นช็อปของลุงตุ้มช่างต้อมกำลังทำเก้าอี้ไว้ให้ ลูกบ้านอยู่ ฝั่งตรงข้ามนู้น ยายนางนะฮะเมียตาจุม กับไข่มุกที่เป็นคนพม่า กำลังกวาดต้นไม้เพื่อเอามาหมักเป็นดินปลูกอยู่ ฝั่งนี้ ตาจูมกับ คนงานอีกคนหนึ่งเนี่ย ก็ทำ ที่ปลูกผัก ใช่เอาตีคู่สองแผ่นเลยตาชุม ขุดเอาให้อยู่ข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวเรา ทำ ทำด้านข้างขึ้นมาเนี่ย เสาอยู่ข้างนอกเราไม่ต้องเพิ่มเสาใช่ปะ อืมนะ เข้าใจแล้วว่าทำยังไงนะ ลุงตุ้มก็จะปล่อยให้ลูกน้องก็ทำไปนะครับก็ จะไม่เข้าไปจ้ำจี้จ้ำไฉเขาแล้วบอกหลักการไว้แล้วก็จะเดินหนี เดี๋ยวทีนี้ก็มาดูผลลัพธ์ ว่าเป็นอย่างไร ก็ทำแบบนี้ครับทำด้วยความเข้าใจเราเอง ปล่อยเข้าไปนะครับลุงตุ้มถือโอกาสถ่ายคลิปให้ดูบรรยากาศรวมๆของสวนเนี่ยหลายคลิปแล้ว แต่ยังมีอีกบางจุดนะครับที่ลุงตุ้มน่าจะต้องนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่ดูลุงตุ้มอยู่ ไว้โอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์และเดี๋ยวคอยดูคลิปต่อไปว่าเขาทำออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรครับ